มาแล้วครับตามคำเรียกร้องนะครับ แว่นทรงสปอร์ต ที อาร์ เก้าสิบ ทำเป็นเลนส์ Progressive Auto แล้วนะครับ หมดปัญหาลูกค้าที่มีปัญหาสายตายาวนะที่ต้องอาทำงานหน้าคอมด้วยขับรถด้วย อ่านหนังสือเล่นมือถือด้วยตัวนี้ครบเลยนะครับ มาพร้อมกับเลนส์ Progressive ไร้รอยต่อนะครับผมตัวนี้นะ มันจะมีระยะนะครับ มองไกลระยะดูคอมนะครับ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ลบ mark นะครับ ในการประกอบฝั่งนี้ผมลบ mark ออกไปแล้วนะครับ ให้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้จะครบจบเลยนะครับ แล้วก็ออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีด้วยนะครับ จากเลนส์ใสๆนะครับ โดนแดด โดนแสง ยู วี นะครับ เลนส์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้านะครับนี่นะครับเมื่อกี้ผมอยู่ในร่มนะครับ ออกแดดเลนส์จะเปลี่ยนสีแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลนส์ Progressive Multicoat Auto นะ เป็นเลนส์ไร้รอยต่อนะครับ กรองแสงถนอมสายตา ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะ แต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆ ไม่ชัดนะครับ ลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้คุณลูก